ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคของเราได้ตรัสกับเหล่าภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อธรรมข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้ง ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ ภิกษุทั้งหลายธรรมข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้ง เหมือนกับธรรมะสี่ประการเมื่อคืนเลย เป็นแต่เพียงแค่ว่าสำนวนแปลอาจจะต่างกันนิดหน่อย เพราะคำว่า ให้แจ้งสลับตำแหน่งกันนิดหนึ่ง ถ้าใครเอาสองพระสูตรมาเทียบกันก็จะเห็นว่า สำนวนแปลจะต่างกันหน่อยหนึ่งแต่ว่า โดยความหมายแล้วก็อันเดียวกัน จากนั้นในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคก็กล่าวอีกว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความไพบูลย์แห่งปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามาก ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพบูลย์ ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่ง ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเสมือนแผ่นดิน ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มากด้วยปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาว่องไว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริง ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแล่น ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคม ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเจาะแทงกิเลส ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เราอยากเป็นผู้มีปัญญา เราอยากเป็นอริยบุคคล ก็เพียงแค่ เจริญทำให้มากซึ่งกายคตาสติ อันเป็นธรรมข้อเดียวนี้เอง กายคตาสติก็คือสติอันเป็นไปในกาย พวกเราก็ น่าจะพอนึกออกกัน เช่นว่าการที่เรามารู้ หรือมามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก นี่ก็จัดเป็นกายคตาสติ การที่เรามามีสติอยู่กับอิริยาบถการเคลื่อนไหว มารู้สึกตัวอยู่กับการที่เราทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน นี้ก็จัดเป็นการเจริญกายคตาสติ การพิจารณาอสุภะ การพิจารณาซากศพ การพิจารณาโครงกระดูก การทำฌานที่1ถึงฌานที่4ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นการปฏิบัติที่ พระผู้มีพระภาคกล่าวว่าเป็นการเจริญกายคตาสติทั้งสิ้น ดังนั้นหน้าที่ของพวกเราก็เพียงแค่หยิบเลือก เอามาประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เหมาะสมกับตัวเราเอง เท่านั้นเอง อยู่ว่างๆก็มีสติอยู่กับลมหายใจ เดินก็มีสติอยู่กับการเดิน ทำสิ่งใดอยู่ก็รู้ตัวในการทำสิ่งนั้นๆเพียงแค่หยิบมา3ก้อนหลักๆนี้ หากเราทำได้ จะพบเองเลยว่า เราก็แทบจะเจริญกายคตาสติ ไปตลอด ถ้าเราทำได้ต่อเนื่อง และเราจะเห็นเองว่า เราปรารถนาความเป็นโสดาบันหรือกระทั่งความเป็นพระอรหันต์ ก็สามารถไปถึงได้ด้วยการเพียงแค่ปฏิบัติธรรมข้อเดียวคือกายคตาสติ กายคตาสติหรือสติอันเป็นไปในกาย ตัวเดียวกัน อยากมีปัญญามากอยากมีปัญญาลึกซึ้งปัญญาว่องไวปัญญาเร็วปัญญาคมปัญญาแล่น อยากมีปัญญา ทำอย่างไรก็มาเจริญกายคตาสติทำให้มากซึ่งกายคตาสติ อยากให้ลูกหลานเป็นผู้มีปัญญาก็ต้องเริ่มฝึกลูกหลานให้เป็นผู้มีกายคตาสติ เดี๋ยวปัญญามันเกิดขึ้นเองถ้าเราสร้างเหตุถูก และเราก็ต้องจับหลักการให้ดีๆว่าพระองค์กล่าวว่า ทำให้มาก แล้วจะได้ ดังนั้นผู้มุ่งหวังความเป็นอริยบุคคลหรือมุ่งหวัง ความเป็นผู้มีปัญญาต่างๆเหล่านี้ เพียงแค่ทำเฉยๆไม่พอ ต้องระบุไปด้วยว่าทำมาก เราก็ต้องทำให้มาก ทำให้เป็นประจำทำให้สม่ำเสมอนั่นแหละ นอกจากนี้ในเรื่องกายคตาสติพระองค์ก็ยังกล่าวถึงอานิสงส์อื่นๆผลอื่นๆเอาไว้ด้วย เช่นว่า กายคตาสติอันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปในส่วนแห่งวิชา ย่อมหยั่งลงในภายในของผู้นั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่งถูกต้องด้วยใจแล้ว แม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่งซึ่งไหลไปสู่สมุทร ย่อมหยั่งลงในภายในของผู้นั้น เมื่อเราเจริญกระทำให้มาก ซึ่งกายคตาสติ กุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะหยั่งลงภายใน แก่เรา กุศลธรรมนั้นก็คือกุศลธรรมที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชา ก็จะหยั่งลงภายในของเราได้เอง เพียงแค่ ทำให้มากซึ่งกายคตาสติ หรือที่พระองค์กล่าวว่าเมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผล คือวิชชาและวิมุตติ ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ อยากเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ อยากอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อยากได้วิชชาวิมุตติ ก็เพียงแค่เจริญทำให้มากซึ่งกายคตาสติ ยังมีอีก เมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบ แม้จิตก็สงบ แม้วิตกวิจารก็สงบ ธรรมที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ ใครมีปัญหาเรื่องนั่งสมาธิและจิตไม่ค่อยเป็นสมาธิ คิดเยอะ พระสูตรนี้ ธรรมะบทที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างชัดเจนนะว่า เมื่อเราทำให้มาก ซึ่งกายคตาสติ กายสงบจิตสงบ วิตกวิจารก็คือความคิดพิจารณาต่างๆก็จะสงบ ลองเอาไปฝึกปฏิบัติดู แล้วดูซิว่า จิตเราสงบจริงไหม เราจะอยู่เป็นสุขในปัจจุบันจริงไหม ต่อมา พระองค์กล่าวอีกว่าเมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดแล้วย่อมละเสียได้ ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญเพื่อความไพบูลย์ยิ่งขึ้น ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เห็นไหมว่าตัวกายคตาสติหรือสติอันเป็นไปในกาย เมื่อเราเจริญกระทำให้มาก อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดจะไม่เกิด อกุศลธรรมที่มีอยู่ จะหายไป นี่คือฝั่งอกุศล ตัวไม่มีก็จะไม่มีต่อไป ตัวมีอยู่แล้วก็จะหายไป ส่วนฝั่งกุศลล่ะ กุศลธรรมที่ยังไม่มีก็จะมีขึ้น กุศลธรรมที่มีอยู่แล้วก็จะเจริญแล้วก็ ถึงความไพบูลย์ยิ่งขึ้น นั่นก็คือจะค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนั่นเอง มีผลทั้งฝั่งกุศลและอกุศล อกุศลก็จะละไปกุศลก็จะเกิดและจะเจริญงอกงามไพบูลย์ต่อไป ทำเพียงแค่อย่างเดียวคือกายคตาสติ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า พระผู้มีพระภาคก็เคยตรัสเอาไว้ที่ว่า แม้ชนเหล่านั้นจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงสักบทเดียว นั่นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ธรรมะของพระผู้มีพระภาคพระสูตรทั้งหลายที่พระองค์ตรัสเอาไว้ หากเราปรารถนา จะมีความสุขไปตลอด เราต้องไปทำความเข้าใจ การทรงจำการเล่าเรียน เป็นเบื้องต้น แต่ยังไม่ใช่ ทั้งหมด นะทรงจำได้ ก็ต้องว่าได้อย่างคล่องปากจำได้อย่างขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น นั่นคือเราต้องมีความเข้าอกเข้าใจด้วย จึงเป็นเหตุ จะทำให้เราได้ผลตามที่พระผู้มีพระภาคกล่าวเอาไว้ว่า เข้าใจธรรม ที่พระองค์แสดงสักบทเดียว นั่นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข สิ้นกาลนาน ดังนั้นอาศัยแค่จำได้พูดได้ไม่พอต้องเข้าใจ และเมื่อเราเข้าใจแล้ว ขอเพียงบทเดียวก็เพียงพอ ก็เหมือนวันนี้แค่กายคตาสติอย่างเดียว ก็พอแล้ว เพราะทำอย่างเดียวนี่แหละ เป็นเหตุให้ได้ความเป็นอรหันต์ ทำอย่างเดียวนี่แหละเป็นเหตุให้ได้ปัญญามากมาย ทำอย่างเดียวนี่แหละเป็นเหตุให้อกุศลหายไปกุศลเจริญขึ้น ก็คุ้มค่ากับพวกเรานะถ้าเราจะลงมือปฏิบัติตั้งแต่วันนี้ไป สั่งสมไปนะทำให้มากเจริญให้มาก ทำให้เป็นที่อาศัยได้ให้มั่นคง สั่งสมเนืองๆสม่ำเสมอด้วยดีนะ ก็พยายามทำให้ได้ขนาดนี้ละกัน แล้วก็อานิสงส์ที่เรามุ่งหวังก็คง ได้มาในที่สุดนั่นเอง